สวัสดีครับท่านผู้ชม ภาพนี้ผมถ่ายเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ก็ช่วงต้นฝนนี่แหละครับ ผมถ่ายที่จังหวัดจันทบุรีครับ กล้วยไม้ชนิดนี้เรียกว่า เอื้องมอนไข่ มอนไข่นะครับ มอนมอนไข่ มอนไข่แปลว่าไข่ดาวนะครับ ก็มันเป็นมอนไข่ผสมครับ มันมีมอนไข่พันธุ์แท้ แล้วก็มอนไข่ผสม ผสมอะไรล่ะ ผสมกับมัจฉาเหลืองครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นมอนไข่ผสมกับมัจฉาเหลืองครับ นี่ถ่ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับท่านผู้ชม ช่วงที่ดอกยังไม่บาน เลี้ยงอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยครับ นี่ดอกมันยังไม่บาน ออกดอกเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อบานแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ การปลูกก็ปลูกในตะกร้าแบบนี้แหละครับ เนี่ยในตะกร้าใส่ถ่านใส่กาบมะพร้าว แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยออสโมโคสครับท่านผู้ชม นี่เลี้ยงไว้ แขวนไว้ใต้ร่มไม้ครับ นี่เลยสถานที่เลี้ยงจริงๆครับ คือถ้าเป็นมัจฉาเหลืองเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะดอกสีเหลืองเลย มัจฉาเหลืองเนี่ยจะต้นเข้มแล้วก็ ใบเข้มนะครับ ก็สีเหลืองเลยเหลืองเหมือนดอกคูณเลยครับ เหลืองทั้งดอก แต่ตรงเกสรเนี่ยจะเหลืองเข้มเดี๋ยวผมมีตัวอย่างดอกมัจฉาเหลืองที่ถ่ายเมื่อปีที่แล้วให้ดูนะครับ ส่วนมอนไข่เนี่ยกลีบจะออกสีขาว แต่ว่าปากเนี่ยสีเหลืองเหมือนไข่ดาวเลยทีเดียวครับ เมื่อจับ2ตัวมาผสมกันก็ได้แบบนี้แหละครับ เอื้องมอนไข่ผสม คือมอนไข่เนี่ย มันเป็นกล้วยไม้ที่กำเนิดในที่สูงๆครับกับพวกแถวอัสสัมไทยอินเดียพม่าตามภูเขาสูงๆต้นกำเนิดเนี่ยเมื่อผมไป มันดาเลเนี่ยก็ไปซื้อที่โน่นมานะเป็นกล้วยไม้ป่านะครับ นี่ครับ มัจฉาเหลืองท่านผู้ชม มัจฉาเหลืองนี่ก็จะสีเหลือง แต่ว่ากลีบมันจะบอบบางกว่ามอนไข่นะครับ นี่มัจฉาเหลืองกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ แล้วก็นำมาผสมกับมอนไข่ก็จะได้นี่เลยครับ นี่มอนไข่ผสมสีคล้ายๆกันนะครับ ถ้ามอนไข่ในกลีบจะสีขาวก็สวยแหละครับ แต่ว่า เมื่อเอาผสมกับมัจฉาเหลือง ข้อดีก็คือมันแข็งแรงครับท่านผู้ชม มันแข็งแรงมันเลี้ยงง่าย ไม่ค่อยเป็นโรคครับ ช่วงปี 67 เนี่ยท่านผู้ชมมันแรงมากเลยครับ ผมก็ปล่อยให้เทวดาเลี้ยงอดๆอยากๆนะครับ พอฝนลงมาเท่านั้นแหละครับ มันก็แทงดอกกันพรั่งพรูเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็จะพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเลี้ยงง่ายครับท่านผู้ชม พอได้ฝนชุ่มชื้นก็ออกดอกพร้อมๆกัน ปกติเนี่ยถ้าเราให้น้ำเรื่อยๆมันก็จะทยอยออกนะครับ แต่ว่าพอมันโดนอดน้ำมานาน <laughs> พอมาได้ฝน ก็ พร้อมๆกันก็เลยดอกพรั่งพรูเขาเรียกเท ดอกก็เทออกมาสวยงามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ความสุขของคนเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยครับท่านผู้ชมเมื่อมันยามมันออกดอกเนี่ย ผมเพลินนะเดินดูมันทั้งวัน <laughs> เดินดูทั้งวัน <laughs> เฝ้ารอว่าวันไหนมันจะบานนะ เมื่อมันบานแล้วก็โอเคแล้วครับ มีความสุข ดม ถ่ายรูป ช่วง พวกกล้วยไม้นะท่านผู้ชมมันจะแปลกนะครับ ถ้าเกิดว่าแดดสีมันจะเปลี่ยนไปตามแสงแดด ถ้าตอนเช้าเนี่ยสีอีกสีหนึ่ง ตอนเที่ยงอีกสีหนึ่ง แล้วก็ตอนบ่าย เย็นๆก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ก็คือมันมีความเข้มของสีไม่ต่างกัน ต่างกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าอยากได้พันธุ์เอาไปเลี้ยงผมมีพันธุ์แบ่งขายมีไม่มากนะครับท่านผู้ชมใส่ตะกร้าเล็กๆไว้ มันเป็นเอื้องหมอนไข่ผสมตะกร้าหนึ่งก็150บาท แล้วจะทำยังไงให้มันตะกร้าใหญ่ก็เอาหลายๆตะกร้าไปรวมในตะกร้าเดียวกันละครับ เอากาบมะพร้าวแช่น้ำยัดๆลงไปให้มันเต็มตะกร้าอัดให้มันแน่น ใน1ตะกร้าใหญ่ก็ใส่ไปสัก2ตะกร้าเล็กหรือ3ตะกร้าเล็กหรือใส่ในกะละมังใหญ่ๆอันนั้นเลยก็ได้ครับท่านผู้ชมเนี่ยผมก็อดไม่ได้ที่จะเห็นมัจฉาเหลืองมันบาน แต่ว่ามัจฉาเหลืองเนี่ยมันจะบอบบางกว่านะครับหม่อนไข่ผสมเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าท่านผู้ชมเนี่ย ก็อัดไว้เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับ พันธุ์ที่จะแบ่งขายนะครับท่านผู้ชม ต้องย้ำอีกครั้งท่านผู้ชมครับ กล้วยไม้เนี่ย น้ำที่กล้วยไม้ชอบที่สุดก็คือน้ำฝน รองลงมาก็คือน้ำลำธาร ก็คือน้ำฝนมันตกมาก็ไหลเป็นลำธารนะครับ น้ำลำธารแล้วก็แม่น้ำลำคลอง แม่น้ำเนี่ยลงแม่น้ำนะครับ แล้วก็ น้ำประปา น้ำประปาเนี่ยข้อเสียคือมันมีคลอรีน ท่านจะลดน้ำด้วยน้ำประปาเนี่ย ท่านต้องเอาน้ำประปามาขังไว้ก่อนนะครับ ให้คลอรีนมันระเหยจางไป เราอาจจะต้องใช้วิธี ใส่เปลือกกล้วยลงไป อันนี้ฮะ พันธุ์ที่แบ่งขายนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย ตะกร้าละขนาดนี้นะครับ 150 บาท เอา2ตะกร้า 3 ตะกร้าไปรวมกันเป็นกอใหญ่ได้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยออกดอกแบบนี้นะครับ 1 ตะกร้าเนี่ย อันนี้ก็เป็นตะกร้าใหญ่นะครับ เนี่ย เอาตะกร้าเล็กๆไปรวมกันนะครับ น้ำประปาก็ต้องเอามาขังไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นน้ำบาดาลนี่กล้วยไม้ไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ผมก็ไม่ได้รดน้ำทุกวันแล้วครับ ใช้ออสโมโคสใส่ไว้บ้างนิดหน่อย ข้อสำคัญก็คือ เทวดาเลี้ยง แต่เนื่องจากว่าที่สวนเนี่ยมันอยู่บนเชิงเขามีความสูงประมาณสัก500เมตรนะครับ มันจะออกดอกดี แต่ว่าเอื้องหมอนไข่ผสมเนี่ยพื้นที่ราบมันก็ออกดอกได้ดีนะครับ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้อง อยู่บนเขาหรืออะไรครับ มันเลี้ยงง่ายครับท่านผู้ชมตรงไหนมันก็ออกดอกครับ แต่ว่าที่มันออกมาพรั่งพรูพร้อมๆกันอย่างที่ผมบอกนะครับ มันแล้งมานาน เมื่อฝนตกลงมา มันก็เลยเทออกมาพร้อมๆกันหลายตะกร้า เลี้ยงไว้สัก 40-50 ตะกร้าแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็มีแบ่งขายนี่ก็มีอยู่ประมาณสัก กอเล็กๆเนี่ยนะครับ ที่มีแบ่งขายก็อยู่ประมาณสัก100ตะกร้านะครับ ถ้าอยากได้ก็แอดไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้นะครับ ก็ไปเลี้ยงเอื้องหม่อนไข่กันนะครับ สวัสดีครับ ความสุขของคนเลี้ยงกล้วยไม้ครับ สวัสดีครับ